สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภูมิพารวยนะครับมื้อนี้บ่าวภูมิกสิพาท่านผู้ชมนะครับมาตามหาตัวเลขแนวทาง มื้อนี้มีแนวทางของคนบ้านสวนนะครับและก็สิมีแนวทางและก็สิไปตามหาแนวทางตัวเลขของเซียนไทบ้านนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของเซียนไทบ้านนะครับเพิ่นก็ให้มาที่ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ แนวทางของเซียนไทบ้านนะครับ อันนี้คือแนวทางของเซียนไทบ้านในงวดที่ผ่านมานะครับก็มีตัวเลขที่เข้าก็คือศูนย์เก้าศูนย์นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับไม่ได้ตัดให้กับท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ ตัดแต่เก้าสี่เก้าห้านะครับ เก้าศูนย์ไม่ได้ตัดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ น่าเสียดายนะครับ ตัวเลขเพิ่นกะเข้านะครับตัดเลนก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ อันนี้คือแนวทางที่ ลงไว้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็เข้าไปที่เก้าศูนย์นะครับก็ถือว่าเข้านะครับถ้าตัดเลนนะครับ พอดีบ่าวภูมิบ่ได้ตัดเก้าศูนย์นะครับ ครับเฮากสิมาตามตัวเลขแนวทางของเซียนไทบ้านนะครับ ตัวเลขเพิ่นอาจจะเขียนบ่ชัดนะครับเดี๋ยวบ่าวภูมิก็สิเขียนตัวเลขใหญ่ๆไว้แบบนี้นะครับไว้ให้กับท่านผู้ชมเบิ่งในตอนท้ายนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปที่บ่าวภูมิไปตามแนวทางตัวเลขกับเซียนไทบ้านกันนะครับ ไปเบิ่งเลยครับ
ก็ ตัวที่มักก็ จะเป็นเลขมีเจ็ดครับมีเจ็ด
เจ็ด
สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด เลขสามตัวก็สิเป็นเลขหามครับเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดครับ เด่นเจ็ดครับ
เด่นเจ็ด
สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด ห้าเจ็ดอย่าลืมห้าเจ็ดนำเด้อ เลขพวกนี้ก็ไปกลับครับไปกลับ จะเป็นเลขหามเลยครับเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดนี่แหละครับ วันนี้ก็ ลองลองเบิ่งครับลองติดตามเบิ่งหามันเข้าหามันบ่เข้ากัน
ครับ
บ่ว่ากัน ครับ ผมก็จะ ไปหาอยู่ดอกแรงเนี่ยอาจจะ พูดละแถวๆตีนภูเขาพุ่นละครับตีนภูเขาภู
อืม
ผีโฮภูผีโฮ
อืม
วัดภูผีโฮพุ่นละ
เรามาตามอีกเนาะมืออื่นเนาะ
ครับ ครับ
มืออื่นเช้าเดี๋ยวสิมาถามอีก
เพราะว่าไป เอ่อมื้ออื่นเช้ายังสิมารายงานอีกทีหนึ่งครับ
ครับครับ
เพราะว่าผมก็จะได้ไปเอ่อเฝ้ารถแมคโครอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นน่ะ
ครับ
<laughs> ก็จะได้ไปแวะครับภูผีโฮอยู่
อ่าขอบ ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับครับผม
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับก็ได้มาแล้วนะครับ แนวทางของเซียนไทบ้านนะครับ เดี๋ยวบ่าวภูมินะครับสิเขียนตัวเลขตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขของเซียนไทบ้านนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ เซียนไทบ้านนะครับ งวดนี้เพิ่นให้ตัวเลขสามตัวไปที่เจ็ดสามเจ็ดนะครับ เจ็ดสามเจ็ดนะครับ เจ็ดสองเจ็ดนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นไปที่เจ็ดนะครับ จับคู่สองโตนะครับ เพิ่นก็ให้สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ตัวเน้นเพิ่นนะครับ เจ็ดสามเจ็ดนะครับ งวดนี้เซียนไทบ้านเพิ่นให้เด่นไปที่เจ็ดนะครับ ตัวเน้นเพิ่นก็คือ ห้าเจ็ดนะครับ บ่แน่นะครับ อาจจะเข้าตัวที่บ่เน้นก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนไทบ้านนะครับ ตัวเลขสัญจรนะครับ ตัวใดก็สามารถมาได้หมดนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ตัวเลขแนวทางของเซียนไทบ้านในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ เพิ่นให้ไปที่เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่นไปที่เจ็ดนะครับ จับคู่ได้สองเจ็ด ได้สามเจ็ด ได้สี่เจ็ด และก็ห้าเจ็ดนะครับ ครับ อันนี้คือแนวทางนะครับ นำให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับ ครับต่อไปไปเบิ่งแนวทางของ คนบ้านสวนนะครับ แนวทางของคนบ้านสวนในงวดเก่าเพิ่นก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ ก็เข้าไปที่วิ่งเก้านะครับก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมาของ แนวทางของคนบ้านสวนนะครับ ในงวดใหม่เพิ่นนะครับ ในงวดใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวเลขในงวดใหม่ของคนบ้านสวนนะครับ เอามาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ แนวทางของเพิ่นก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดเจ็ด แปดหนึ่งนะครับ หกหนึ่ง หกห้า แปดห้า และก็สี่หกนะครับ เพิ่นเน้นไปที่เจ็ดหกและกับแปดเจ็ดนะครับ อันนี้แนวทางของคนบ้านสวนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแนวทางตัวเลขในมื้อนี้นะครับนำมาฝากท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อสิมีตัวเลขที่ตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับ ชอบกระจัดนะครับ ขัดกะเบิ่งไปก่อนนะครับ ว่าตัวเลขแนวทางของแต่ละเซียนแต่ละท่านเป็นแนวใดนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขของคนบ้านสวนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคู่กันนะครับ กับแนวทางตัวเลขของเซียนไทบ้านนะครับ เซียนไทบ้านให้เด่นเจ็ดนะครับ คนบ้านสวนให้เด่นแปดนะครับ มาเบิ่งกันว่าแนวทางของไผนะครับสิเข้าหรือสิหลุดนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ ครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับในมื้อนี้นะครับ บ่าวภูมินำมาเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมกับมีเพียงซ้ำนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ